มังกี้ดีลูฟี่คือชายที่ประกาศตนว่าฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย ในช่วงแรกๆมันก็ดูโม้ไปหน่อยนะคนที่กินผลไม้ปีศาจผลยางยืดจะมาเป็นราชาโจรสลัดได้ยังไง แต่จากการสู้ศึกหนักหลายครั้งลูฟี่มันก็เก่งขึ้นมากนะและสุดท้ายก็มาเฉลยอีกว่าผลไม้ปีศาจที่กินเข้าไปไม่ใช่ผลยางยืดแต่เป็นผลฮิโตฮิโตโมเดลนิกะพอแสดงพลังระดับเกียร์ 5 ให้เห็นเนี่ยก็ ยอมอะ ระดับพลังที่เหนือจินตนาการขนาดนี้จะเป็นราชาโจรสลัดก็ไม่แปลกอะนะความเก่งไม่ต้องสงสัยครับแต่ถ้ามาพูดถึงเรื่องความรักเนี่ย เจ้าลูฟี่มันรักหรือแอบชอบสาวคนไหนหรือเปล่าเท่าที่รู้เนี่ยลูฟี่มันไม่ได้สนใจเรื่องราวรักๆใคร่ๆเท่าไหร่อะนะแต่ถ้าถามว่ามีสาวๆคนไหนมาหลงไหลได้ปลื้มลูฟี่บ้างก็ต้องบอกว่ามีครับถ้าลูฟี่จะเป็นราชาโจรสลัดแล้วใครที่จะมาเป็นภรรยาของราชาโจรสลัดกันล่ะ เรื่องความรักเนี่ยก็ต้องมีฝ่ายหนึ่งมีใจให้ก่อนงั้นมาดูสาวๆ7คนที่น่าจะมีแนวโน้มมีใจให้ลูฟี่ดีกว่า คนที่1เนเฟลตาลีวีวี เธอคือเจ้าหญิงแห่งอาณาจักรอาราบัสตาครับเรื่องความสัมพันธ์กับลูฟี่เนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับตอนเจอกันแรกๆสองคนนี้อาจจะมีมุมมองความคิดที่ไม่ตรงกันเท่าไหร่นะลูฟี่พูดจาไม่เข้าหูวีวีก็เลยตบบ้องหูจนลูฟี่ปลิวไปเลย ไอ้ลูฟี่นี่ก็ไม่เบาครับมันเอาคืนกระโดดต่อยหน้าวีวี เปิดด้วยบทโหดก่อนแล้วก็ปิดด้วยบทซึ้งจนน้ำตาไหล และสุดท้ายลูฟี่ก็เป็นผู้กอบกู้อาณาจักรอาราบัสตาจัดการเจ้าครอกโคไดลงได้ในสภาพที่ตัวเองก็เจ็บหนักอยู่เหมือนกันนะเจ้าลูฟี่ที่เล่นใหญ่เบอร์นี้เนี่ยคิดว่าหัวใจดวงน้อยๆของวีวีจะไม่หวั่นไหวเลยอย่างนั้นเหรอ คนที่2อัลบิด้าเปิดตัวมาในรูปลักษณ์ที่อ้วนหน้าตาน่าเกลียดแต่งหน้าแล้วก็ไม่ช่วยอะไรนะ แล้วก็ไม่รู้เป็นบ้าอะไรนะชอบให้คนอื่นชมตัวเองว่าสวย ครั้งแรกที่ลูฟี่มาเจอก็เรียกอัลบิด้าว่าอีป้าขึ้นอืดเท่านั้นแหละปรีแตกกะจะอัดลูฟี่ให้ยับแต่ลูฟี่ก็สวนด้วยหมัดยางยืดหมัดเดียวจอด หลังจากนั้นอัลบีด้าได้กินผลไม้ปีศาจซูเบะซูเบะทำให้ผอมลงแล้วก็สวยซะงั้น พอได้มาเจอลูฟี่อีกทีแทนที่จะโกรธเรื่องที่โดนต่อยแต่ดันมาโกรธลูฟี่เพราะว่าลูฟี่เคยมาว่าว่าไม่สวย แล้วก็ประกาศเลยว่า นายจะต้องมาเป็นของฉันนะลูฟี่ สาวงามคนที่3โบอาแฮนค็อก เธอมีฐานะเป็นหนึ่งใน7เทพโจรสลัดเลยนะเป็นผู้ที่กินผลปีศาจเมโรเมโรซึ่งเธอเป็นผู้ที่มีรูปร่างหน้าตาที่สวยงามมากครับใครที่เห็นเธอแล้วเกิดหลงไหลเข้าร่างกายก็จะกลายเป็นหิน แต่ลูฟี่ที่ได้เห็นโบอาเข้าไปแบบเต็มเต็มตาแต่กลับไม่รู้สึกอะไรเลย กลายเป็นโบอาเองครับที่มาหลงรักลูฟี่นะ ยอมทำอะไรเสี่ยงๆอย่างเช่นพาลูฟี่เข้าไปในคุกอิมเพลดาว เรียกว่ายอมพลีกายถวายชีวิตเพื่อให้ลูฟี่ได้กลายเป็นราชาโจรสลัดและเธอก็พร้อมที่จะเป็นผู้หญิงของราชาโจรสลัด โบอานี่พร้อมมากครับแต่ถามลูฟี่แล้วยังว่ามันพร้อมไหม คนที่ 4 องค์หญิงชิราโฮชิ เธอคือองค์หญิงของอาณาจักรเงือกครับเป็นเงือกที่มีร่างกายใหญ่โตมหึมาสวดทรงองค์เอวนี่บอกเลยว่าเบิ่มเบิ่มคือลือ ซึ่งเจ้าหญิงชิราโฮชิเนี่ยมีนิสัยที่ขี้แย เอะอะก็ร้องไห้ ลูฟี่ก็พยายาม cheer up ครับผสมดุด่าทำให้ชิราโฮชิฮึดสู้และมีกำลังใจที่เข้มแข็งขึ้น องค์หญิงเงือกไม่ได้ออกตัวแรงอะไรแบบโบอานะครับแต่ดูก็รู้ว่าชิราโฮชิเนี่ยชอบลูฟี่มาก สาวคนที่ 5 รีเบคก้า ถ้าว่ากันตามศักดิ์เนี่ยเธอคือเจ้าหญิงของอาณาจักรเดสโรซานะเปิดตัวมาในรูปลักษณ์ของนักสู้กลาดิเอเตอร์สุดแกร่งแต่ภายในใจเนี่ยมีทั้งความเศร้าและความแค้นสุมอยู่เต็มอกเพราะเรื่องราวของเธอเนี่ยมันดราม่าซะเหลือเกิน และเมื่อได้มาพบเจอกับเจ้าลูฟี่เนี่ยชีวิตก็เปลี่ยนไปนะ ความหวังที่จะกอบกู้อาณาจักรจากอำนาจมืดของโดฟามิงโกที่ไม่มีทางจะเป็นไปได้เลยก็เริ่มมีความหวังครับถ้าลูฟี่มันบอกว่าได้ก็ต้องได้ดิ นาทีที่ลูฟี่สามารถอัดโดฟามิงโกลงไปจนหมดสภาพได้อาณาจักรเดดโรซาได้รับการปลดปล่อยคิดว่าตอนนั้นเนี่ยหัวใจดวงน้อยๆของรีเบคก้าจะรู้สึกยังไง เจ้าลูฟี่คงเป็นคนที่สุดยอดมากๆในสายตาเธอนะครับ มาต่อที่สาวงามคนที่ 6 ยามาโตะ ลูกชายของ1ใน4จักรพรรดิไคโด ลูกชายใช่เหรอ สรุปแล้วจริงๆยามาโตะเป็นผู้หญิงนะครับยามาโตะเนี่ยเธอนับถือโคสกิโอเด้งมากนะก็เลยอยากจะเป็นแบบโอเด้งและโอเด้งเป็นผู้ชาย งั้นฉันก็ขอเป็นผู้ชายแบบโอเด้งก็แล้วกันถึงร่างกายจะเป็นหญิงก็เถอะ ยามาโตะเนี่ยมีความสนใจในตัวลูฟี่ตั้งแต่ตอนที่เอสเล่าให้ฟังแล้วนะครับ และพอได้มาเจอลูฟี่ตัวจริงเนี่ยลูฟี่ก็ช่วยทำลายโซ่ที่ล่ามเธอไว้อย่างยาวนานให้ก่อนเลยแล้วก็ช่วยจัดการไคโดไอพ่อตัวร้ายที่คอยครอบงำเธอมาตลอด นอกจากโอเด้งแล้วก็มีลูฟี่นี่แหละที่ยามาโตะชื่นชอบมากๆถ้าเกิดรักกันยามาโตะคงพูดว่าไหนเมื่อฉันเป็นผู้ชายงั้นนายก็ต้องมาเป็นภรรยาของฉันนะลูฟี่ อันนี้มโนล้วนๆก็ใครจะไปรู้อ่ะมันอาจจะออกมาเป็นแบบนี้ก็ได้ และสาวงามคนที่ 7 คนสุดท้าย ใครกันที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับลูฟี่มาตั้งแต่ต้น หัวเราะไปด้วยกันร้องไห้ไปด้วยกัน พอเวลาที่ลูฟี่มันทำอะไรที่ไม่เข้าท่าก็กล้าที่จะเคกกับบาลให้หัวปูดสัก 2-3 ที ไม่ใช่ใครที่ไหนครับโซโล จะบ้าเลย สาวงามคนที่ 7 ก็คือนามิ และนี่คือสาวงาม 7 คนที่มีโอกาสจะเป็นเจ้าสาวของลูฟี่ในอนาคต ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือการคาดเดาและการมโนล้วนๆนะ สุดท้ายลูฟี่จะได้ลงเอยกับใคร มันก็ขึ้นอยู่กับอาจารย์โอดะนู่น สาวงามในเรื่องวันพีซยังมีอีกหลายคนครับ สุดท้ายเจ้าสาวของลูฟี่อาจจะไม่ใช่ 7 คนนี้ก็ได้นะ เอาละงั้นมาคุยกันหน่อยดีกว่า ถ้าเป็นสาวๆจากเรื่องวันพีซคุณชอบสาวคนไหนมากที่สุดครับ ถ้าเป็นผมก็ต้องขอคนที่มีอายุหน่อยนะ แล้วก็เบิ่มเบิ่มคือลือ <laughs> เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนดูอนิเมะให้สนุก สวัสดีครับ